ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพ สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
กลับมาสู่ช่วงของการมีส่วนร่วมกับระบบหลักประกันสุขภาพค่ะคุณกนกวรรณจะพาคุณกนกวรรณไปที่จังหวัดระยองค่ะซึ่งหลายครั้งแล้วเราไม่ค่อยไปทางภาคตะวันออกสักเท่าไหร่นักนะคะในช่วงนี้จะพาไปพูดคุยกันกับนายแพทย์วิบูลย์สุพุทธิธาดาผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตหกจังหวัดระยองค่ะอาจารย์หมอวิบูลย์คะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับผม
มาคุยกันหน่อยนึงเนาะว่าเป็นยังไงบ้างที่จังหวัดระยองกันแล้วก็พื้นพื้นที่เขตระยองนี่ดูแลจังหวัดไหนบ้างนะคะอาจารย์
ครับดูแลทั้งหมดแปดจังหวัดด้วยกันครับก็ตั้งแต่ชลบุรีระยองจันทบุรีสระแก้วนะครับ
ค่ะ
ตราด ปราจีน ฉะเชิงเทราสมุทรปราการครับ
อ๋อพ่วงสมุทรสมุทรปราการเข้าไปด้วยนะคะอาจารย์
ใช่ครับผม
แปดจังหวัดดังกล่าวนี้นี่มีอะไรที่ต้องทำร่วมกันบ้างไหมคะ
เอ่อในใน พูดถึงในด้านไหนนะครับก็ต้อง
อย่าง อย่างเช่น ระบบการส่งต่อหรือกิจกรรมต่างๆทางทาง
ใช่ครับก็เรารวมกันเป็นเขตถือว่าเป็นเขตสุขภาพที่หกนะครับ
ค่ะ
ก็ในในเขตก็มีประชากรทั้งหมดเกือบเจ็ดล้านคนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ระบบการส่งต่อเนี่ยก็คงจะใช้หน่วยบริการในพื้นที่เป็นหลักนะครับเช่นเรามีโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ที่เป็นศูนย์รับส่งต่อ สองสาม แห่งเช่นโรงพยาบาลศูนย์ ของจังหวัดชลบุรีโรงพยาบาลพระปกเกล้าของจังหวัดจันทบุรีก็เป็นศูนย์ที่รับส่งต่อขนาดใหญ่ขนาดเดียวกันในพื้นที่เราก็มีโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมอยู่ในระบบหลักประกันหลายแห่งของเช่นของที่สมุทรปราการนะครับเช่นโรงพยาบาลปู่เจ้าสมิงหรือโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ก็เป็นโอกาสดีเนาะในพื้นที่แปดจังหวัดเนี่ยไม่ต้องมาแออัดในในพื้นที่กรุงเทพในการส่งต่อ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นแนวทางดีที่จะได้รับการรักษาตามมาตรฐาน
ค่ะ
ของสปสช.ที่กำหนดไว้
อยากให้อาจารย์วิบูลย์นะคะลองลองฉายภาพให้เราได้เห็นสภาพปัญหาหน่อยได้ไหมคะว่าทั้งแปดจังหวัดเนี่ยประชากรมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเหมือนกันต่างกันหรือต้องให้บริการที่ที่มันหลากหลายยังไงบ้างไหมคะอาจารย์คะ
อ๋อครับก็ในส่วนของแต่จังหวัดนี่สภาพปัญหาสุขภาพทั่วไปก็ก็มีส่วนที่เหมือนกับเขตอื่นๆนะครับกับพื้นที่ทั่วประเทศนะครับนอกจากโรคติดต่อแล้วเนี่ยเราก็ยังพบปัญหาโรคติด
ค่ะ ค่ะ
โรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังที่เป็นปัญหา สุขภาพ ของพื้นที่โดยเฉพาะของประเทศไทยก็คือโรคเบาหวานความดันสูงนะครับ เป็นโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อของโรคนี้ซึ่ง นำไปสู่ทำให้สุขภาพของประชาชนถ้าใครเป็นเบาหวานความดันสูงก็จะนำไปสู่เรื่องของการเบาหวานขึ้นตามีปัญหาเรื่องของไตวายเรื่องของหัวใจเรื่องของเอ่อหลอดเลือดสมองได้หมดนะครับซึ่งสองสามโรคนี้เนี่ยเป็นปัญหาสำคัญของพื้นที่ทั่วประเทศโดยเฉพาะของเขตระยองด้วยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นสองโรคซึ่งทำให้ คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่เนี่ย ด้อยลงไปและขณะเดียวกันก็เป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังอื่นๆตามมาอย่างที่ผมเรียนว่าเช่นโรค หลอดเลือด หัวใจตีบตันโรคหลอดเลือดสมองตีบตันก็ส่วนมากจะเกิดจากเนี่ยฮะเบาหวานความดันสูง การที่เรา ประชาชน ออกกำลังกายค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็การกินอาหารที่ไม่ค่อยถูกเหล่านี้ก็คงเป็นเป็นเป็นสาเหตุหนึ่งนอกจากนี้ในเขตภาคตะวันออกเราก็ยังมีปัญหาในภาพรวมๆก็คือ โรคที่เกิดจากโรงงานหรืออุตสาหกรรมภาคอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าเราเป็นพื้นที่ภาคตะวันออกจะมีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ในพื้นที่สามสี่จังหวัดด้วยกันก็ตั้งแต่ระยอง
ค่ะ
ชลบุรีสมุทรปราการสมุทรปราจีนฉะเชิงเทราด้วยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็จะมีภาคอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดถ้าเทียบกับเขตอื่นๆอีกสิบเอ็ดเขตไม่รวมกรุงเทพมหานครนะฮะถือว่าเรามีจำนวนผู้ประกันตนหรือคนที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรม เนี่ยสูงกว่าพื้นที่อื่นๆนั้นโรคที่เกิดจากการทำงานก็หรือโรคที่เกิดจากมลพิษทางอากาศ เหล่านี้ก็ก็มีสูงกว่าพื้นที่อื่นๆนะครับ
ค่ะด้วยด้วยด้วยสภาพด้วยสภาพพื้นที่ที่เป็นเอ่อจังหวัดชายฝั่งมีผลกับเรื่องของสุขภาพประชากรไหมคะอาจารย์คะ
จริงๆจริงๆก็มีมีไม่มากนะครับก็เอ่อถ้าจะพูดถึงว่าในพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีก็เป็น
ค่ะ
อุบัติเหตุทางน้ำที่อาจจะเกิดขึ้นจากการที่ไปเล่นน้ำแล้วก็จมน้ำในต่างๆซึ่งในพื้นที่ก็มีหรือว่าโรคบางงานที่เกิดจากแมงดาทะเลหรืออะไรต่างๆซึ่งเป็นพิษขึ้นมาก็มีจำนวนไม่เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่โดยโดยเรื่อง อาหารการกินต่างๆผมคิดว่าถึงแม้จะอยู่ใกล้ ชายแดน ชายทะเลภาคตะวันออกก็ตามเนี่ยก็อาหารการกินก็คงจะคล้ายกับคนภาคอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็นปัญหาที่มาจากสภาพโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมใช่ไหมคะที่จะมีผลกับสุขภาพของ
อืม
ใช่ครับ
ประชากรใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับเพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มีโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นิคมอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่ะ
กระจายอยู่ในพื้นที่เนี่ยมากก็คือพูดง่ายๆประชากรเกือบเจ็ดล้านคนของพื้นที่เราเนี่ยอยู่ในภาคของประกันสังคมเนี่ยถึงประมาณ
ค่ะ
สองจุดหก ล้านคนหรือเกือบเกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ ค่ะ
นะครับในขณะที่เทียบกับภาคอีสานเนี่ยคนจะอยู่ใน ภาคเกษตรนะฮะแล้วก็มีหลักประกันอยู่กับบัตรทองเนี่ย
ค่ะ
ที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของเราเนี่ย
ค่ะ
มีคนที่อยู่ในระบบหลักประกัน สุขภาพนะครับก็ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมถึงเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของสภาพอุตสาหกรรมมีผลกับสุขภาพของคนในพื้นที่ยังไงบ้างคะอาจารย์ส่วนใหญ่จะเจ็บไข้ได้ป่วยกันเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าพูดถึงนะครับก็
ค่ะ
ถ้าในกรณีของ โรคภูมิแพ้ที่
อืม
ที่เกิดจาก สารเคมีบางส่วนก็มีนะครับแล้วเราก็พบว่าพื้นที่ลักษณะนี้เนี่ยโดยโดยภาพรวมการพัฒนาพื้นที่อุตสาหกรรมก็ทำให้เกิดมลพิษมากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยอุตสาหกรรมก็ขยายลุกขึ้นมาในชุมชนค่อนข้างมากนะครับแต่การที่จะไปสรุปว่าเป็นจากภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพก็ไม่เชิงแต่เรามีตัวเลขก็คือว่าอัตราการป่วยด้วยมะเร็งของพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยรวมเนี่ย สูงกว่าภาคอื่นๆและในภาคตะวันออกก็จะกำหนดอยู่ในจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่อุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยโดยรวมเนี่ยก็คงต้องใช้การศึกษาต่อเนื่องไปอีกว่าตรงนี้เนี่ยแน่นอนมันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งได้มากขึ้นแต่ก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆอีกนะครับซึ่งโดยโดยรวมเนี่ยการควบคุมให้มลพิษต่างๆวิ่งออกมาสู่อากาศหรือสิ่งแวดล้อมทางน้ำทางดินเนี่ยให้มันอยู่ในปริมาณที่ได้มาตรฐานคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ
ได้ทราบสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆจากอาจารย์หมอนายแพทย์วิบูลย์แล้วนะคะทีนี้มาดูกันหน่อยนึงว่าในพื้นที่เขตสปสช.ระยองเนี่ยเขามีจุดเด่นนี้ค่ะคุณกนกวรรณ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำธรรมนูญสุขภาพในพื้นที่ มีความ เข้มแข็ง
มีความน่าสนใจค่ะ
ตรงไหนยังไงทำไมถึงต้องมีธรรมนูญสุขภาพในพื้นที่แถบภาคตะวันออกด้วยอาจารย์หมอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมถึงต้องมีแล้วก็ให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยอะค่ะ
ครับได้ครับธรรมนูญสุขภาพโดยโดยตัวของมันเองนะครับก็คือมันเป็นข้อตกลงร่วมกันของคนในตำบลเนี่ยนะฮะ ทุกภาคส่วนที่อยากเห็นภาพที่พึงประสงค์ร่วมกันที่จะไปนำไปสู่ สุขภาวะที่ดีทั้งกายใจปัญญาและสังคมนะฮะโดยจริงๆก็คือหมายถึงว่ามันเป็นการร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนมา คุยกันหาข้อตกลงว่าเป้าหมายสุขภาพในพื้นที่ตำบลเราเนี่ยจะเดินไปอย่างไรและภาพสุดท้ายที่พึงประสงค์เราอยากให้เห็นเป็นอย่างไรนะครับนั้นตัวธรรมนูญสุขภาพ จึงเมื่อทำเสร็จแล้วก็จะนำไปสู่การทำประชาพิจารณ์ในทุกหมู่บ้านนะครับให้ชาวบ้านในทุกหมู่บ้านที่อยู่ในตำบลนั้นเนี่ยได้รับรู้แล้วก็เห็นด้วยตรงกันว่าอันนี้คือเป็นเป้าหมายสุขภาพสุดท้ายของเราจริงไหมถ้าจริงก็ถึงจะระบุอยู่ในธรรมนูญสุขภาพนะฮะอาจจะมีเจ็ดหมวดแปดหมวดก็ว่ากันไปแต่ทั้งหมดนี้คือเป้าหมายสุขภาพของคนทั้งชุมชนในตำบลนั้นที่อยากเห็นนะครับว่า
ค่ะ
สุขภาพที่ดีทั้งกายใจเนี่ยต้องเป็นอย่างไรนะครับ
เป็นกฎหมายนะคะอาจารย์คำว่าธรรมนูญหลายท่านอาจจะนึกถึงรัฐธรรมนูญที่กำลังกันร่างอยู่ <laughs> แบบนี้ค่ะ
เป็นเป็นข้อตกลงร่วมกันแต่ไม่ใช่ตัวกฎหมายนะครับที่แต่เป็นเป็นเรื่องที่ทุกคนยอมรับว่าการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีโดยเฉพาะทั้งด้านกายและใจเนี่ยเราจะต้องทำอะไรร่วมกันบ้างนะครับ
ค่ะ
เช่นจะต้องออกกำลังกายเช่นจะต้องถ้ามีโรคเอ่อเรื่องของผักปลอดสารพิษ เรื่องของเอ่อการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเรื่องของเอ่อสมุนไพรหรือเรื่องอื่นๆในการเอ่อดูแลเรื่องของการกินอยู่ของเราเพื่อนำไปสู่สุขภาพที่ดีร่วมกันของทั้งชุมชนนะครับ
อาจารย์คะเรียนถามเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะคะว่ากองทุนหลักประกันสุขภาพหรือว่าสปสช ที่อาจารย์ดูแลอยู่เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับธรรมนูญสุขภาพในพื้นที่แถบภาคตะวันออกยังไงนะคะ
เอ่อเอ่อเอ่อ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยของเราได้สนับสนุนเงินสำหรับกองทุนหลักประกันสุขภาพ ในระดับพื้นที่หรือท้องถิ่นนะฮะก็คือสนับสนุนเงินให้กับ อบต.หรือเทศบาลนะครับ เอ่อสี่สิบห้าบาทต่อหัวของประชากร นะครับสำหรับในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพแล้วก็ทางเทศบาลหรือท้องถิ่นก็สมทบเพิ่ม
ค่ะ
นะครับ เอ่ออีก สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ขนาดของท้องถิ่นนะฮะถ้าเป็นเป็นอบต.ก็สมทบประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเทศบาลก็สมทบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เงินก้อนนี้เนี่ยก็จะเป็นเงินสำหรับการสร้างเสริมสุขภาพในพื้นที่ นะครับแล้ว
ค่ะ
บริหารโดย คณะกรรมการซึ่งมีประธานคือ นายกอบต.หรือนายกเทศมนตรีนะครับเป็นประธานแล้วก็ในกรรมการก็มีทุกภาคส่วนทั้งภาค ของท้องถิ่นภาคประชาชนอสมเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
ร่วม อยู่ในกรรมการชุดนี้แล้วก็บริหารว่างบในแต่ละปีเนี่ยเราจะสร้างเสริมสุขภาพในเรื่องไหนด้านไหนบ้าง นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนว่าตรงนี้มันไม่เข้าเชื่อมเพราะว่าเอ๊ะเราธรรมนูญสุขภาพ มันมันมาเกี่ยวข้อง อย่างไรเนาะก็บอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ธรรมนูญสุขภาพเนี่ยจริงๆมันเป็นเป้าหมายหรือข้อตกลงด้านสุขภาพที่ประชาชนในตำบลอยากเห็นเนาะแต่ถ้าเราเอาตรงนี้มาเป็นมาเป็นโจทย์ตั้งต้นในการวาง
ใช่ค่ะ
เป้าหมายของการสร้างเสริมสุขภาพของกองทุนสุขภาพ คือคือกองทุนสุขภาพพื้นที่เนี่ยแต่ละตำบลบางทีเขาก็ไม่รู้ไม่ไม่มีจุดยึดหรือจุดหลักในการเขียนว่าจะสร้างเสริมสุขภาพอะไรบ้างเนาะในแต่ละปีนะครับก็บางทีก็ขาด
ค่ะ
จุดยึดเหนี่ยวนะครับ
ค่ะ
แต่นี้ถ้ามีธรรมนูญสุขภาพพื้นที่เนี่ยก็เหมือนกับเป็นตัวตั้งต้นให้เขาเห็นภาพชัดว่าสุดท้ายเรื่องสุขภาพของเขาเนี่ยนะครับเขาจะ ไปต่ออย่างไรนะครับก็เอาเงินจากกองทุนเนี่ยนะฮะที่จะสร้างเสริมสุขภาพแทนที่จะสร้างเสริมสุขภาพสเปะสปะก็จะมีเป้าหมายปลายทางที่ชัดเจนว่าจะสร้างเสริมสุขภาพในเรื่องไหนบ้างนะครับเช่นเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของการควบคุมโรคของเบาหวานความดันสูงการที่จะควบคุมไม่ให้ ชาวบ้านกินหวานกินเค็มมากเกินไปหรือว่าในเรื่องของการใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านในการปลูกพืชสมุนไพรเพื่อใช้ในพื้นที่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องซึ่งถ้ามีธรรมนูญสุขภาพเป็นตัวตั้งต้นก็จะใช้ใช้ตรงนี้เป็นเป็นตัวตั้งต้นในการทำแผน ในการสร้างเสริมสุขภาพของตำบลนั้นๆในแต่ละปี นะครับ
อ๋อเหมือนเหมือนกับว่าเป็นเป็นเป้าหมายเพื่อที่จะกำหนดทิศทางให้เดินไปแบบนั้นไหมคะอาจารย์อย่างเช่นอย่างเช่นที่ฉันนึกถึงตอนนี้คือเอ่อแถบภาคตะวันออกเนี่ยมีการปลูกผลไม้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ใช้สารเคมีใช้อะไรที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพอาจจะมีธรรมนูญสุขภาพในบางตำบลไหมคะอาจารย์ที่แบบประเภทว่าจะลดการใช้สารเคมีในการชุบทุเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะที่สารสารเร่งให้ทุเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
สุกเนี้ยนึกนึกออกตอนเนี้ยเป็นเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้เขาก็จะวาง
ค่ะ
ครับ
เป้าหมายร่วมกันแล้วก็ใช้เงินกองทุนนี่แหละเอาไปเชื่อมร้อยขับเคลื่อนกิจกรรม
ใช่ครับ ใช่ครับชัดเจนเลยครับก็คือหมายความว่าจะส่งเสริมให้เอ่อหนึ่งเนี่ยนะฮะเราใช้ เอ่อปุ๋ยที่มีสารเคมีอันตรายน้อยลงได้อย่างไรนะฮะในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มขึ้นในเรื่องของพวกยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยก็จะลดลงได้อย่างไรนะฮะในขั้นต้นถ้าเขายังไม่
ค่ะ
ยังยังไม่สามารถที่จะ ไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือยังใช้สารเคมีอยู่เนี่ยเราก็มีเรื่องของการสร้างสุขภาพก็ก็จะบอกเขาว่าต้องป้องกันตัวอย่างไรนะครับต้องใส่ถุงมือต้องใส่ชุดอย่างไรเอ่อพอ ไป ใช้ สารกำจัดศัตรูพืชเสร็จเนี่ยก็ต้องล้างไม้ล้างล้างมืออย่างไรนะครับ
ล้างไม้ล้างมืออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
ตลอดจนมีการตรวจด้วยว่าเอ๊ะระดับเลือดของเขาเนี่ยมีสาร ยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีเจือปนไหมซึ่งมีการตรวจแบบง่ายๆในชุมชนก็สามารถตรวจได้ นะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้ว่า ระดับของ ยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีในกระแสเลือดเขาเนี่ยมีปริมาณ อยู่ในระดับไหนนะฮะระดับปกติหรือระดับเสี่ยงหรือระดับที่เป็นอันตรายแล้วอย่างเงี้ยก็ก็จะสามารถบอกได้ว่าเอ่อ เขาควรจะต้องป้องกันตัวเองอย่างไรมากขึ้นแล้วในระยะยาวเนี่ยก็ควรจะปรับเปลี่ยนไปสู่ในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ให้มากขึ้นนะฮะแล้วก็เรื่องของยาปราบศัตรูพืชหรือยาฆ่าแมลงก็ต้องใช้ให้ลดน้อยลงครับ
ค่ะนี่แค่แค่ตัวอย่างเนาะธรรมนูญสุขภาพที่นึกได้เร็วๆในพื้นที่ของแถบภาคตะวันออกปัจจุบันนี้ค่ะอาจารย์หมอวิบูลย์ค่ะมี
ค่ะ
หลายตำบลไหมคะที่ทำธรรมนูญสุขภาพเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ผลเป็นยังไงบ้างอะคะ
ครับตอนนี้เนี่ยเอ่อของเราเฉพาะเขตภาคตะวันออกตอนนี้เนี่ยเราจัดทำธรรมนูญสุขภาพไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบห้าตำบลนะฮะหมายถึงว่าเริ่มทำ
ค่ะ
แต่มีประกาศเป็นประกาศใช้ธรรมนูญสุขภาพแล้วเนี่ยขณะนี้คิดเป็นแปดสิบแปดตำบลนะครับ
ค่ะ
แปดสิบแปดตำบลก็กว่าครึ่งหนึ่งที่ประกาศใช้แล้วนะครับขณะเดียวกันก็เกิดศูนย์เรียนรู้ธรรมนูญสุขภาพระดับตำบล ขึ้นมาแล้วสี่ตำบล นะครับคือที่ที่ฉะเชิงเทราสองแห่ง
ค่ะ
ที่สระแก้วหนึ่งแห่งนะครับแล้วที่ฉะเชิงเทราอีกหนึ่งแห่ง นะครับอย่างของที่ฉะเชิงเทราเนี่ยก็เป็น ตำบลหนองยาวอำเภอพนมสารคามเขาทำได้ดีมากนะครับเป็นที่ดูดูงานระดับชาติเลยนะครับก็คือ ในการประชุม ของรางวัลเจ้าฟ้ามหิดลในปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะที่ชาวต่างชาตินักวิชาการหมอ แล้วก็นักสาธารณสุขทั่วโลกมาเนี่ยก็นำเข้ามาดูงานที่ตำบลหนองยาวอำเภอพนมสารคามในเรื่องธรรมนูญสุขภาพหรือเขาเรียกว่า Health Statue เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเรื่องแปลกใหม่ที่เขาเขาทึ่งมากว่าเออทำไมของประเทศไทยมีเรื่องนี้ด้วยเนาะในขณะที่เขาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วยังไม่มีเรื่องนี้แล้วเขาก็เรียนรู้ว่าโอ้โหถ้าชาวบ้านตกลงร่วมกันได้เนี่ยนะเราสามารถทำเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพแบบยั่งยืนได้ดีกว่าประเทศที่พัฒนาแล้วซะด้วยซ้ำไปนี่ครับก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวอย่างที่ที่น่าทึ่งมากว่าเขาทำได้จริงๆนะครับชาวบ้านเนี่ยมี
ค่ะ
การระบบของการสร้างเสริมสุขภาพ โรคต่างๆที่เป็นเบาหวานความดันสูงก็น้อยลงนะครับแล้วก็มีพื้นที่ที่ ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับใช้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวนะครับไม่ได้ใช้ยากำจัดศัตรูพืชเลยอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะก็น่าชื่นชมนะคะอาจารย์ขาทีนี้ปัจจัยที่ทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะเรื่องของการดำเนินการดำเนินงานด้านธรรมนูญสุขภาพในพื้นที่ของภาคตะวันออกปัจจัยคืออะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ครับส่วนส่วนหนึ่งเพราะว่าทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตหกระยอง
ค่ะ
เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับได้ได้ร่วมกับสชนะครับ
ค่ะ
เอ่อ กับพอช สชก็คือ
สช สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติค่ะอาจารย์
สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ นะครับ แล้วก็พอชนี่ก็คือสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ร่วมกันนะครับซึ่งเขาเป็นทางทางสชก็ support ทางด้านเชิงวิชาการนะครับสปสช เราเริ่มมาตั้งแต่ปีห้าหกปลายปีแล้วก็ support งบประมาณนะครับ ให้ในส่วนของแต่ละจังหวัดไปนะครับเลยให้ไปทำร่วมกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดด้วยแล้วก็มีภาคประชาชนเนี่ยเข้าไปถ้าเขาริเริ่มอยากทำเราก็ตั้งงบประมาณให้นะครับแล้วก็ตั้งเป้าว่าหนึ่งจังหวัดเนี่ยจะต้องเกิดประมาณสิบห้าตำบลสุดท้ายเราตั้งเป้าไว้หนึ่งร้อยยี่สิบตำบลแต่ออกมาแล้วปรากฏว่าทำมากกว่าที่เรา เราตั้งเป้าไว้ก็คือถ้าสิบ จังหวัดละสิบห้าตำบลแต่จังหวัดก็หนึ่งร้อยยี่สิบตำบลแต่เราทำได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าตำบลนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างอย่างขออนุญาตย้อนกลับไปที่ตำบลหนองยาวพนมสารคามฉะเชิงเทรานิดหนึ่งค่ะอาจารย์จุดจุดแข็งที่ทำให้สำเร็จนี่เป็นยังไงคะจากเกิดจากผู้นำชุมชนเข้มแข็งหรือว่าชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันจากทุกภาคส่วนนะคะ
ครับผม คือโชคดีที่ว่าผู้นำชุมชนเข้มแข็งเห็นด้วยกับเรื่องนี้แล้วที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่นั่นซึ่งอยู่ที่รพสตเนี่ยฮะหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเนี่ยเขาก็มีมุมมองที่กว้างไกล แล้วก็ร่วมกันทำมาตั้งแต่ต้นนะฮะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาไอ้ธรรมนูญที่เขาร่างขึ้นมาเนี่ยจริงๆเข้าไป ดูที่สงขลามาซึ่งเพราะมันเกิดที่สงขลาก่อนดูมาแล้วก็ก็มา มาทำเรื่องของการประชาพิจารณ์เป็นถึงทุกหมู่บ้านถ้าประเด็นไหนที่ใครไม่เห็นด้วยก็ตัดทิ้งก่อนจนกระทั่งได้ประเด็นที่ทุกคนเห็นด้วยและอยากทำแล้วก็ร่างเป็นธรรมนูญสุขภาพเสร็จแล้วเขาก็ใช้งบของกองทุนสุขภาพท้องถิ่นที่ผมเรียนนะครับว่า
ค่ะ
สปสช สนับสนุนงบในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพให้สี่สิบห้าบาทต่อหัวแล้วก็ทางท้องถิ่นสมทบเนี่ยเอาเป็นเงินตรงนี้ฮะคือคือคือถ้ามีธรรมนูญเฉยๆขึ้นมาแล้วเนี่ยบางทีมันขาดงบประมาณมันก็ไม่สามารถเดินต่อได้นะครับแต่พอเรามีงบประมาณตรงนี้เนี่ยเอ่อเป็นตัวตั้งต้นแล้วก็มีธรรมนูญสุขภาพมาเป็นตัวจับให้เป็นมีเป้าหมายชัดเจนขึ้นนะครับก็การเดินการทำให้ธรรมนูญสุขภาพเป็นจริงคือสิ่งที่เราห่วงคือธรรมนูญสุขภาพเนี่ยถ้าร่างขึ้นมาแล้วเป็นกระดาษเฉยๆไม่มีการนำไปสู่การปฏิบัติมันก็ ไม่ไม่เกิดผลอะไรพอ ของหนองยาวนี่คือเสร็จแล้วเนี่ยผู้นำชุมชนก็ผลักดันให้ต่อส่วนหนึ่งก็ใช้งบของท้องถิ่นแต่ส่วนมากนี่ก็ใช้งบของกองทุนสุขภาพของท้องถิ่นที่มีอยู่ ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการสร้างเสริมสุขภาพในองค์รวม
ค่ะ
นะครับว่าจะทำเรื่องไหนเรื่องไหนบ้างอย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่าเรื่องของเอ่อ เรื่องของ สารกำจัดศัตรูพืชอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เห็นเป็นปัญหาเขาก็ทำเรื่องของเดิมเนี่ย ภูมิปัญญาของชาวบ้านเรื่องของสมุนไพรต่างๆเขาก็ดึงเรื่องนี้ขึ้นมาทำให้เป็นจริงเป็นจังเรื่องของคน ชาวบ้านยังกินหวานกินเค็มมากอยู่เขาก็เอามาทำเป็นเรื่องหลักว่าจะควบคุมยังไงให้คนไข้กินเออให้ประชาชนเนี่ยกินหวานกินเค็มน้อยลงโดยเฉพาะคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อเบาหวานความดันสูงซึ่งได้ผลมาก จำนวนคน
อืม
ที่เป็นผู้เสี่ยงต่อเบาหวานความดันสูง หลายคนก็สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานความดันสูงหลายคนก็สามารถควบคุมอาหารนะฮะเรื่องของอาหารหวานอาหารเค็มได้จนกระทั่งบางคนสามารถหยุดยาได้โดยไม่ต้องกินยาต่อก็มี
ค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยโอ้
ก็เป็นตัวอย่างซึ่งซึ่งจะให้เห็นว่าเมื่อเมื่อ
ค่ะ
เดิมเนี่ย ทาง ภาครัฐสั่งมาอย่างเดียวชาวบ้านทำ แล้วยังไม่มีความเข้าใจนะครับยังไม่มีความตระหนักเนี่ยกับสู้ชาวบ้านเนี่ยก็เรื่องเดียวกันนะฮะแต่ชาวบ้านเข้าใจกันเองพูดคุยกันเองจนกระทั่งรู้ว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงแล้วก็เป็นตัวตั้งตัวตีที่จะ
ค่ะ
สร้างเสริมสุขภาพก็จะทำให้มันเกิดความยั่งยืนเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่ามันมีโทษอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ถึงจะเกิดประโยชน์นะฮะเขาก็เขาก็ลุกขึ้นมาทำเองแล้วก็ช่วยกันดูแล้วก็ทำให้มันเกิดความยั่งยืนแทนที่จะใครสั่งมาแล้วเขาก็ยังไม่เห็นประโยชน์ชัดเจนมันก็
ทำตามสั่งอ่ะ
ทำไปสักพักเขาก็อาจจะ มัน
อืม
ใช่
ไม่อยากทำต่อนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแหมน่าเสียดายค่ะอาจารย์เวลาไล่หลังมาเต็มทีมีเวลาสั้นๆให้อาจารย์ทิ้งท้ายฝากถึงท่านผู้ฟังเกี่ยวกับความสำคัญของธรรมนูญสุขภาพพื้นที่เชิญค่ะ
ครับผม ครับก็ธรรมนูญสุขภาพของพื้นที่มันก็เป็นเป็น เอ่อเป็นข้อตกลงด้านสุขภาพ ที่ประชาชน ในพื้นที่ทุกคนอยากเห็นนะครับว่าถ้าจะมีสุขภาวะที่ดีทางด้าน กาย ทางด้านจิตใจสังคมปัญญาเนี่ยนะฮะจะต้องเอ่อเมื่อเห็นร่วมกันแล้วเนี่ยก็ต้อง เอ่อสามารถที่จะทำร่วมกันโดยใช้ งบของกองทุนสุขภาพท้องถิ่น ซึ่งขณะนี้เนี่ยเรามีเกือบครบทุกตำบลแล้วทั่วประเทศนะฮะที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจัดสรรงบตรงนี้ให้เป็นเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพแล้วก็เป็นนวัตกรรมที่ที่ต่างชาติชื่นชมมากว่าการสร้างเสริมสุขภาพของเราเนี่ย ทำได้โดยท้องถิ่นนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยท้องถิ่นก็มีหน้าที่ในการสร้างเสริมสุขภาพอยู่แล้วแต่ภาพของความชัดเจนที่มีคณะกรรมการมีงบประมาณที่ชัดเจนมีเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้ภาพรวมของกองทุนสุขภาพ ท้องถิ่น โดยมีธรรมนูญสุขภาพเป็นตัวชี้นำเนี่ยสามารถเดินไปได้อย่างมั่นคงแล้วก็ ยังสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลในบริบทของของประเทศไทยเราครับ
ค่ะคืนนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะนายแพทย์วิบูลย์สุพุทธิธาดาผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตหกระยองสปสชค่ะเดี๋ยวพักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ฟังฟังข่าวต้นชั่วโมงจากสำนักข่าวไทยก่อนค่ะ
ครับ